จังหวัดร้อยเอ็ดจัดอบรมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ประจำปี 2568 เสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแก่นักเรียนนักศึกษา เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 เวลา 8:30 น.นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการอบรมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ประจำปี 2568 เสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแก่นักเรียนนักศึกษา ณ มหาวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายปราการ มสิกพรรค์ ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหาร คณาจารย์วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด และนักเรียนนักศึกษาเข้าอบรม นายปราการ มสิกพรรค์ ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวว่า การจัดอบรมตามโครงการมีทั้งหมด 20 รุ่น วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแก่เด็กนักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจรการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกต้องและการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้องและปลอดภัย อันจะเป็นการช่วยลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดจากรถจักรยานยนต์ จากการอบรมในวันนี้รุ่นที่ 1 จัดอบรมให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดจำนวน 50 คน ใช้ระยะเวลาดำเนินการ 2 วัน วันแรกเป็นการอบรมให้ความรู้ในภาคทฤษฎีเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยทางหลวง และกฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก จิตสำนึกและมารยาทในการขับรถ ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การให้ความช่วยเหลือและการปฐมพยาบาล การคาดการณ์อุบัติเหตุ และการขับรถอย่างปลอดภัย เทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัย ความเสี่ยงและสภาพการเกิดอุบัติเหตุ การคาดการณ์อุบัติเหตุ และการสาธิตการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้มีความปลอดภัย จากการจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุน วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด และครูฝึกจากห้างหุ้นส่วนจำกัดธเนศมอเตอร์ พร้อมนักศึกษาเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ทดสอบข้อเขียน ทดสอบขับรถณฝ่ายใบอนุญาตขับรถ สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON06483700198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม